สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาอย่างที่คาดการไว้แหละครับกัมพูชายังไม่กล้าเปิดศึกกับเราเพราะมันย่อยยับในการประทะในสงคราม5วันไปนะครับตอนนี้ประเทศไทยเนี่ยพูดง่ายๆเหมือนถูกบีบบังคับจากประธานาธิบดีทรัมป์ของสหรัฐอเมริกานะครับให้บินไปตกลงทำปฏิญญา ที่ประเทศมาเลเซียพูดแบบภาษาชาวบ้านก็เหมือนผู้หลักผู้ใหญ่เรียกเด็กทั้งสองฝ่ายมาคุยกันทั้งประเทศไทยทั้งเขเมรน,นะครับท่านอนนุตินนายกของไทยกับไอคุณมาเนตนายกของเขเมรในวงเจจาก็บอกให้พูดให้คุยกันอยากให้สงบศึกอยากให้ดีกันนี่ชาวบ้านเข้าใจแค่นี้พอนะครับปฏิญญาไม่ใช่ M.O.U ไม่ใช่สนที่สัญญานะครับ ติญยาเนี่ยคอรมอผู้บริหารประเทศเราเขาเห็นด้วยมอบอำนาจให้นายกไปตกลงในการตกลงครั้งนี้ไทยเราไม่ได้เสียเปรียบอะไรเลยนะครับยังไม่ได้มีการใช้แผนพูดถึงการใช้แผนที่หนึ่งต่อสองแสนของกัมพูชายังไม่ได้มีการพูดถึงว่าจะใช้แผนที่หนึ่งต่อห้าหมื่นของไทยให้ไปพูดไปคุยกันอยู่ในหลักกฎสากลโดยบอกว่าให้ทั้งสองฝ่ายเนี่ยลดการ,รเผชิญหน้าถอนกําลังอาวุธหนัก ของแต่ละฝ่ายออกไปฉเฉลยศึกก็ให้ส่งคืนตามหลักสากลของทั่วโลกที่เขาปฏิบัตินะครับไอเฉลยศึกทหารกัมพูชาสิบเจ็ดสิบแปดคนที่เราจับเขาไว้แล้วยังไม่ส่งตัวก็ส่งคืนให้รับนะครับเรื่องอื่นก็ค่อยๆพูดค่อยๆค,ค,คุยกันท่านไม่ต้องไปสนใจอะไรมากนะครับไปตกลงครั้งนี้เพราะ เกรงใจประธานาธิบดีทรัมป์ของสหรัฐนะครับว่าได้ได้เดี๋ยวผมพูดคุยกันนะครับแต่วันข้างหน้าแม่นจะต่อยก,กันอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้พเพราะขมินมันกวนตีนอยู่คุยไม่รู้เรื่องหนึ่งมึงต้องถอนกําลังออกไปก่อนถอนกําลังอาวุธหนักไปก่อนจะรหดบีเอมี่เปืนใหญ่รถถังมึงถอยไปและกูก็จะถอยบ้าง วัตถุระเบิดเก็บกู้ขมรนมันยอมแล้วนะครับว่าจะเก็บกู้วัตถุระเบิดที่มันฝังฝังเข้าไว้โดยให้ฝ่ายไทยเนี่ยส่งตัวแทนไปร่วมในการเก็บกู้โดยมีชาติที่เป็นกลางไปเป็นศักดิ์ีพยานในการเก็บกู้ด้วยนะครับส่วนพื้นที่ที่มันทับซ้อนก็คุยกันไปตรงไหนใครมีพยานหลักฐานอะไรอย่างไรก็เป็นของคนนั้นเช่นหนองจานหนองยากแก้วนะครับคร่าวๆให้ชาวบ้านทราบก็อย่างนี้แต่ว่า สถานการณ์เช่นนี้ก็ทําให้ชาวบ้านที่อยู่แนวชายแดนนะครับที่อยู่แนวชายแดนเนี่ยกินอิ่มนอนหลับทํามาหากินปกติไปครับทั้งพื้นที่ภาคอีสานตอนบนตอนล่างหรือหนองจานหนองยาแก้วก็อย่างที่ประเมินสถานการณ์ไว้ไม่ผิดแล้วครับขเขมรไม่กล้ากับเราสาเหตุที่ไม่กล้าก็ต้องขอบคุณนะครับขอบคุณโดยเฉพาะที่ออกมาแสดงบทบาทโดดเด่นคือ ปัจจุบันนะไม่ใช่แม่ทัพกุ้งที่เกษยียณไปแล้วพุันชะการทหารอากาศครับพุันชาการทหารอากาศ,ากาท,าากาศท่านแม่ทัพภาคหนึ่งท่านพลตีเอบญจพลผอกองกําลังบูรพาสามท่านนี่ผมเห็นว่าบทบาทโดดเด่นในการที่จะฟาดขเขมนโดยเฉพาะทหารอากาศเนี่ยมันทําให้ขเขมรขยาดครับแล้วไม่รู้ว่าฝ่ายเรามีมือดีส่งข้อความไปบอกกับคุณเซนคุณเมเนตว่าหาขมิ ก้าวร้าวลุกรานเราครั้งนี้จะบุกให้ถึงพนมเปญอันนี้มันทำให้คุณเซนคุณมานเน็มันคิดมากนะครับว่าประเทศไทยเอาจริงมันเลยไม่กล้ากับเรานะครับและสถานภาพในกัมพูชาเองก็ย่ำแย่มากโดนทั่วโลกปราบแก๊งสแกมเมอร์โดนยึดเงินยึดทรัพย์มือขวาของคุณเซนที่ได้สัญชาติไทยแล้วปัจจุบันเป็นสอวอนะครับก็ถูกถอนสัญชาติไทยถูกยึดทรัพย์ บ่อนการพนันที่เคยจเจริญรุ่งเรืองเก็บเงินเก็บทองได้ก็ไม่ได้ประเทศไทยปิดด่านข้าวของสินค้าจากประเทศไทยเข้ากัมพูชาก็ราคาแพงขึ้น3-4เท่าตัวมันสัมปะหลังพืชผลการเกษตรของกัมพูชาที่จะส่งขายประเทศไทยขายไม่ได้เน่าเสียหายเป็นหมื่นล้านบาทแรงงานกัมพูชาที่มาทำงานประเทศไทยก็โดนอุลเซนอุลเมเนตหลอกและขูว่ว่าถ้าไม่กลับไปจะยึดบัตร จะถอนสัญชาติจะยึดที่ดินเขาก็กลับไปเป็นแสนคนไอ้พวกนี้ก็กลับมาทํางานอีกไม่ได้รายได้เขาหายไปมหาศาลผมคิดว่าถ้ายังไม่เปิดด่านนะถึงสิ้นเดือนกันยาเนี่ยถึงสิ้นเดือนธันวาเนี่ยเขาไปไม่ไหวแล้วครับประเทศเข้าไปไม่ไหวแล้วครับประเทศเข้าไปไม่ไหวจะกู้เงินกับใครนี่สินล้นพ้นตัวรัฐบาลกัมพูชากู้เขาไม่เคยใช้เขาเลยตอนนี้จะขอบริจาคคนเขาเห็นว่าในกัมพูชาจะไปเก็บกู้เขาก็บริจาคเงินมา แต่แม่ไม่เก็บกู้จริงแถมวางเพิ่มด้วยเขาก็เลยไม่ให้เงินนี่สถานภาพประเทศเขาเพราะฉะนั้นการต่อรองการเจรจาเขาเป็นรองเราอย่างไม่มีไม่มีสิทธิ์จะมาเรียกร้องอะไรได้เลยนะไอ้ไอ้ไอ้พูลเซนคุณมาเน็ตคุณไม่มีสิทธิ์มาเรียกร้องเลยแต่ว่าอเมริกาในฐานะพี่ใหญ่ซึ่งเราก็คบค้าสมาคมกับอเมริกา,ขาเขมรก็หวังจะพึ่งอเมริกาประธานาธิบดีทรัมป์นั่นก็ อยากจะแสดงผลงานนะครับก็เรียกเราไปคุยนะครับเราก็ไปคุยครับถ้าไม่ไปเดี๋ยวเขาหาว่าดื้อนะครับเดี๋ยวหาว่าดื้อนะครับไปดีแล้วครับท่านนายกอนุทินไปดีแล้วนะครับแต่ก็เจรจาอยู่ในกรอบแบบเนี้ยผมถือว่าท่านทาถูกต้องแล้วนะนะครับมีสิทธิ์ครับขเมนนี่มีสิทธิ์แบบเนปาลครับขเมนมีสิทธิ์แบบเนปาลประชาชนคนไทยมันไม่เกิดแบบเนปาลแน่แต่ขเมนมีสิทธิ์ เกิดแบบเนปาลสูงมากนะครับผมวิเคราะห์ขึ้นมาเนี่ยถึงประมาณ70ปร์แล้วจะสังเกตอย่างนี้นะครับว่าคุณเซนเนี่ยมันเป็นบ้าไปแล้วตอนนี้มันไม่ไว้ใจใครครับไอกองกําลังทหารอรารักษามันสามหมื่นกว่าคนที่มันให้เงินเดือนสูงกว่าทหารทั่วไปเนี่ยมันไม่มีเงินจ่ายเงินเดือนลูกน้องเลยครับไอคุณเซนมันไม่มีเงินเดือนจ่ายลูกน้องแล้วนะครับไม่มีเงินเดือนจ่ายลูกน้องไอทหาร bsq นะแล้วมันระแวงขนาดว่าเอารถถังไปล้อมบ้านมันแล้วครับ เพราะมันกลัวคนในประเทศมันปฏิวัติกลัวประชาชนลุกค,คือไอเงินที่มันเอามาจ่าย BSQ กองกำลังอลรคาขาหุณเซนมันก็เอามาจากไอ้แก๊งสแกมเมอร์นะครับมันโดนยึดไป4ี่ห้าแสนล้านบาทนะครับไอหุณนเซนสถานภาพแย่ครับนะครับผมว่าวันหนึ่งประชาชนทนไม่ไหวก็จะลุกค,คือจะสังเกตว่าตอนนี้มันไม่มีมาโพสกังคางเลยนะที่จริงทหารขเขมรน,นะ ท่านอยู่ใก,ใกล้ๆนะ่อาวุธปืนก็อยู่ในมือท่านอยู่แล้วท่านหันไปใส่ไอ้คุณเซนคุณมาเนตนะผมว่าท่านจะเป็นวีรบุรุษเลยนะครับนะครับท่านจะเป็นวีรบุรุษเลยนะครับปัญหามันอยู่ที่ตัวคุณเซนคุณมาเนตไงนะครับประชาชนชาวกัมพูชากับประชาชนชาวไทยเขาไม่ได้ไปทะเลาะกันนะเป็นบ้านพี่เมืองน้องเป็นเหมือนญาติกันบางคนก็ไปมีเมียเขมรบางคนก็มาได้ผัวไทยนะครับแทบจะแยกกันไม่ออกแล้วนะครับ แต่คุณเซนมันอยากมีอำนาจอยากมีเงินนะครับมันก็เลยบ้าอำนาจสร้างเรื่องสร้างกระแสมาตลอดนะครับคนเราจิ๊บหายเพราะความโลภนะไอ้คนขมรที่มันด่าเราเยอะเนี่นะเราก็แยกไปลูกมันเป็นอินฟูมันเป็นอินฟูนขมรน,นะครับในขณะที่เราทําสงครามกันทะเลาะกันมันก็ด่าเราเราก็มาร์คเขาไว้เป็นคนๆค,ครับผมว่ามันไม่ถึงยี่สิบคนละมั้งนะเราก็ด่ามันมันก็ด่าเราเรื่องปกติลูกนะ ยามทําสงครามกันอย่างเงี้ยนะครับดีกันก็ค่อยว่าอีกทีนึงนะครับยามทําสงครามกันมันก็เรื่องปกติเขาไม่มีทางสู้เราได้ลักลูกหนูไม่ต้องกลัวนะครับไม่มีทางไม่มีทางที่จะสู้เราได้เลยครับแต่หากมีการพระทะกันอีกรอบหนึ่งการสูญเสียของทหารราศดรทหารราศดรนะครับรเวณนแนวชายแดนและพี่น้องประชาชนที่จะอพยพไม่ทันก็อาจจะมีบ้างเหมือนเที่ยวที่แล้วเนี่ยนะครับเราก็มีการสูญเสียบ้างนะครับ แต่วันใดเวลาใดที่เครื่องบินของกองทัพอากาศไทยขึ้นบินปุ๊บเนี่ยสงครามจะสงบเร็วครับไม่ต้องห่วงเพราะนั้นเนี่ยมันไม่กล้านะครับขเขมรใช้เวลาอีกผมว่าน่าจะเป็นอีก50ปีถึง100ปีนะที่จะมีศักยภาพสู้กับประเทศไทยได้นะครับมันผู้นำไนงะไม่เหมือนผู้นําสิงคโปร์ผู้นําสิงคโปร์เขาใช้เวลา4ี่หปีเขาพัฒนาประเทศเขาศักยภาพเขาเนี่ย พอๆกับเราเลยนะสิงคโปร์เป็นประเทศเล็กๆแต่ขเขมรเจอผู้นําเชี้ยๆแบบไอฮ้ฮุนเซนฮุนมาเน็ตเนี่ยมันกินมันแดกมันทุจริตคอร์รัปชันอย่างเดียวมันไม่ได้ไปสนใจพัฒนาประเทศชาติมันนะครับเพราะไม่มีทางนลครับหมดคุนเซนไปเดี๋ยวลูกมันก็ขึ้นไปมีอำนาจต่อตระกูลนี้มันก็จะเป็นอย่างเนี้ยนะฮะอหนูไม่ต้องกลัวครับไม่ต้องกลัวว่าจีนจะส่งอาวุธให้ขเขมรนะครับจีนเนี่ยเขาก็ต้องช่างใจ ว่าเขาจะทํามาค้าขายกับประเทศเราเนี่ยหรือจะทํามาค้าขายกับประเทศเขมรน,นะครับเขาช่างใจจีนเขาก็เอาผลประโยชน์ของประเทศจีนเป็นหลักครับเขาไม่ไปส่งเสริมเขมรและเป็นศัตรูกับประเทศไทยแล้วครับนะครับเขาถ่วงดุลกันลูกนะเราเอาว่าผมพูดให้ชาวบ้านเข้าใจดีกว่าว่าท่านไม่ต้องไปห่วงแล้วครับไม่ต้องไปห่วงว่าประเทศไหนเขาจะสนับสนุนประเทศนั้นประเทศนี้นะครับเรา เราไม่ต้องไปห่วงนะครับผมจะอ่านเกมให้เฉพาะชาวบ้านที่อยู่แนวชายแดนประชาชนคนไทยหรือพ่อค้านะครับหรือพ่อค้าที่ทําการค ah ้าขายกันนะครับการเปิดด่านผมคิดว่ายังไม่เปิดนะครับมันจะต้องเป็นมาตรการไปนะครับฟังนะครับพ่อค้าที่อยู่แนวชายแดนนะครับอาจจะมีการเริ่มต้นจากการผ่อนผันก่อนนะครับผ่อนผันให้ประชาชนคนเขมรน,นะครับข้ามมาเยี่ยมญาติได้ประชาชนคนไทยข้ามไปเยี่ยมญาติได้ผ่อนผันให้มาทําการค้าขาย พืชผลการเกษตรที่มันสําคัญผ่อนก่อนแต่ยังไม่เปิดด่านนะถ้าเปิดด่านเดี๋ยวประชาชนชาวไทยด่าชิบหายไว้ป่วงอีกนะครับ mm hmm. ก็จะต้องเป็นขั้นเป็นตอนไปอย่างนั้น mm hmm. ผมคาดการว่าอย่างนั้นนะครับไม่ใช่ข่าวจากทางรัฐบาลนะครับ